สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือโรคอิไตอิไตนะครับ อย่างที่ว่าเมื่อเราพูดถึงแคดเมียมก็ต้องนึกถึงโรคอิไตอิไตนะครับ มีอาการยังไงบ้าง มีวิธีการรักษายังไงบ้าง อิไตอิไตเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เป็นโรคชนิดหนึ่งเกิดจากแคดเมียม โรคอิไตอิไตมาจากภาษาญี่ปุ่นอย่างที่ว่า มาจากเสียงร้องของผู้ป่วยคำว่าอิไตอิไตแปลว่าโอ๊ยโอ๊ยแสดงถึงความเจ็บปวด โรคอิไตอิไตพบครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นแถบแม่น้ำจินสุเขตโตยาม่าเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เนื่องจากมีการทิ้งขี้แร่จากการทำเหมืองแก่จากการทำเหมืองสังกะสีลงในแม่น้ำสายนี้ ขี้แร่นี้มีแคดเมียมปนเปื้อนอยู่ เมื่อชาวบ้านที่ใช้แม่น้ำจากแม่น้ำหรือได้รับแคดเมียมทางอ้อมจากแม่น้ำก็จะเกิดป่วยเป็นโรคไตกระดูกผุเจ็บปวดบริเวณหลังและเอวอย่างรุนแรง และการมีเด็กพิการในอัตราสูงผิดปกติ จึงเป็นที่มาของโรคอิไตอิไต สาเหตุของโรคอิไตอิไตมาจากการได้รับแคดเมียมในปริมาณมากเกินไปในสองทาง ก็คือทางปากโดยการกินอาหารที่มีการปนเปื้อนของแคดเมียมเช่นอาหารทะเล หรือวางทางทางจมูกโดยการหายใจเอาควันหรือฝุ่นของแคดเมียมเข้าไปเช่นในเหมืองสังกะสีนะครับ อาการของโรคอิไตอิไตมีอะไรบ้างมีตั้งแต่ปวดแขนขา มีวงแหวนแคดเมียม หรือว่า yellow ring ปวดกระดูก ปวดข้อ มีความผิดปกติที่กระดูกสันหลังทำให้มีลักษณะเตี้ยนะครับ แล้วหลังค่อม เบื่ออาหารน้ำหนักลด มีความผิดปกติของเมตาบอลิซึม โดยส่วนใหญ่เสียชีวิตจากภาวะไตวาย และการเสียสมดุลของเกลือแร่ โรคอิไตอิไตมีมักพบได้สองลักษณะ คือความเป็นพิษเฉียบพลันจากการหายใจเอาฝุ่นละอองไอแคดเมียม และมีอาการภายในหลังภายหลังสัมผัส สองถึงสาม ชั่วโมงได้มีอาการไอเจ็บหน้าอกเหงื่อออก หนาวสั่นคล้ายอาการติดเชื้อทั่วไป มีอาการระคายเคืองอย่างแรงในปอด หายใจลำบากไอและอ่อนเพลีย ประการที่สองคือความเป็นพิษแบบเรื้อรัง เป็นผลกระทบต่อทางเดินหายใจ ไตถูกทำลายทำให้เกิดนิ่วในปัสสาวะได้ วิธีป้องกันหรือว่าปฐมพยาบาลเมื่อสัมผัสหรือว่าสูดดมเอาแคดเมียม หากสูดดมให้รีบออกจากพื้นที่รับอากาศบริสุทธิ์นำส่งแพทย์ทันที หากสัมผัสผิวหนังถอดเสื้อผ้าที่เปื้อนออกหมดทันทีล้างด้วยน้ำไหลผ่าน รีบไปพบแพทย์ หากเข้าตารีบล้างออกด้วยน้ำปริมาณมากๆ รีบพบจักษุแพทย์ หากกลืนกินดื่มให้ดื่มน้ำตามทันทีอย่างน้อยสองแก้ว แล้วรีบไปพบแพทย์ งดเข้าพื้นที่เกิดเหตุ ติดตามสถานการณ์สังเกตอาการตนเอง ถ้าผิดปกติก็รีบไปพบแพทย์ ผู้ที่ต้องสัมผัสแคดเมียมสามารถป้องกันได้โดยใส่หน้ากาก เช่นหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ป้องกันไอระเหยจากสารเคมีโดยเฉพาะเพื่อป้องกันการหายใจเอาไอแคดเมียมเข้าสู่ร่างกาย ใส่ถุงมือตลอดเวลาในขณะปฏิบัติงาน ล้างมือและทำความสะอาดร่างกายหลังจากหลังจากการทำงานทุกครั้ง ประชาชนทั่วไปให้เฝ้าระวังและสังเกตอาการหากเกิดพิษที่เป็นผลจากแคดเมียมนะครับ ล่าสุดที่พบแคดเมียมคือจังหวัดตาก สมุทรสาคร ชลบุรี และกทม ซึ่งกทมจะมีเจ้าหน้าที่ของกทมลงไปตรวจ ผลการตรวจร่างกายของประชาชนและแรงงานในจังหวัดสมุทรสาคร เมื่อมีการตรวจอย่างละเอียดพบว่ามีสี่รายที่พบสารแคดเมียมในเลือดเกินมาตรฐาน ซึ่งไม่มีอาการอะไรนะครับ ก็ต้องสังเกตต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นอาการของแคดเมียมก็มีดังกล่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงแล้วก็ระวังเป็นอย่างมากนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ